สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมกำลังสิเกียมไปพี่น้องเอ้ย
กาสบายดีเถื่อเด้อพี่
ป้าน
สบายดี
น้องเด้ อสบายดีจ้า
เว้ยกัน เอาย่าสบายดีก่อน
ของสุกอน
ป้าย่าได้ขนมหลายแท
สบายดีไปสุขุมคนพี่น้อง้
ย่าเฮานี่
ลูกไก่กับป้าก็ต้องล้มไห้พี่น้องเลย
เอ้อย่าได้ขนมหลาย
ลูกไก่ขึ้นมาทำบุญน้องเลย
ป้ามเฒ่าใหญ่เฮา
เออสบายดีแม่เฒ่าใหญ่แล้วนี่นะ
ครบโหลดเลยอย่างละก้อนเพิ่นว่าไปกินมันจึงหูรสชาติมันกูก่อน
ใหญ่
ตัวไหนนะ
อันหมักไฟหวานนะอัน
ฮะ
ตัวไหนเนี่ย
นี้
อันทงละ5,000
นะเดี๋ยวจะเมาเบิดเลยเมาหน่อย
มาให้ทุ่ง
ใครมาขาย
หวานบ่
โอ้
ใครมาขายน่ะ
จักชิมเบิงชิมเบิงเอออีน่ามาขายนั่นแหละ
อันหวานนะบ่
เออ
อัน จักแมวสิอันยังเออเอามาใส่จอก
เอาเลยไม่ใช่เลยจุกไม่ใช่เลยไป
โอ้ยเจ้าของนั่นพุ่นน่ะ
โจก โจกก็บ่ได้
บ่ได้
ย่ากินหมักไผ่บ่ย่า
น่ะป้ากินบัวไผ่
จะกินยังเถอะ
เออฮะ
เออไปนี่
เอาไปให้อะไรที่นะให้อันนี้ก็
อีหวานนะ
เออเรากินอยู่บ่สม
เอาอันนี้ใส่แม่มัน
เอาไปให้ในจักทง
บางอย่างเนี่ย
เออเอาไปให้ในจักทง
หนึ่งพอละ
เอามาคือบ่หมักไผ่นะมันจังหวานนะ
บ่ไม่ทำมัน
อันนั้น
นี่เดี๋ยวนี่
บอกมันได้เพียง
ใจเด้อใส่เลยเนาะ
เงินอยู่เฮือนเพื่อนบ่ทันได้ให้ได้
ว่าได้รวยเลยเนาะได้รวยไปก่อนเนาะเนาะได้รถกระบะสมใจได้ลูกเนาะ
ยังบ่
สาธุเนาะย่าเนาะ
ได้รถกระบะสมใจภรรยาขี่ได้อยู่แน่
อันนี้สิให้อุ้มสิให้อุ้ม
นี่สบายดีก่อน
ลูกไก่ลูกกระบะไว้ลูกเนาะพอได้ขี่รถลูกไก่เนาะ
มียาทุ่งเนี่ยทุ่งหนึ่งบอก
เออ
ไปรถ
นี่
ให้ซื้อแล้ว
ให้ไปซื้อก็เอา
ต่อก็ได้แม่
นี่พี่น้องเอ้ยร้านเอาให้นี่กองอยู่นี่
เด็ดได้ซีมดทุกรสชาติ
เอาแนวละก้อนไม่ใหญ่เลือกเอาเอง แนวละก้อนละก้อน
เหลือ มีใหญ่ไปเลือกอยู่ผู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไม่ใหญ่ย่างบ่เป็น
เลยต้องเลือกแต่อยู่พี่
เลือกเอาร้านอันมาให้เลือกเอา แล้วก็เอา จังว่าให้ลูกให้ร้านน่ะมั่งมี ให้หังมีเมื่อหนาเมื่อในให้เจริญก้าวหน้า ให้ลูกหลานน่ะมันได้เลี้ยงแม่ใหญ่
ลูกยิงขึ้น
แม่ใหญ่คนไฟบ่เป็นแม่ใหญ่นี่จักมาบ่เท่ากะ
นางยากินขนมเลย สิได้ สิได้ซื้อขนมมาฝากนางยาดูแล้วบาทนี่ นางยาเรากินขนมได้เลย
ขาทุ่งยางใหญ่บ่มี
เต็มตรงแล้วต้องมาแง่เรื่อง
อ่า
ขนม
บ่มีถุงยางใหญ่
อ่า
มึงดูเขาไปส่ง
เออแต่ว่า ได้ไหม
เออกินดายังบ่ได้ได้นะ บ่มีถุงยางใหญ่
เออเอาไว้
เอาเขาเอาไปใส่อันนั้นไปแล้วถุงยางถุงใหญ่น่ะใส่กาแฟใส่อีหยังไปแล้ว เด็กสิเนาะ ฮะ
ของเด็กน้อยกินก็เอามือก่อน เนอะของอยากกินไปตัวที่
เอาไปใหากินดาก่อน
ได้เอาไว้อยู่
ไว้แล้ว
อืม
เออยา
เอา
ให้อันนี้ เรียบเรียบลงนะก้อนลง
นี่
ใช่
ลาคาตั้งกล่องใช่ไหม
ไป
โอ้ยไปอ่ะช่วยใส่ในปอดไอ
นี่ก้อนลง
จัง
นั่นน่ะ
<laughs>
เถียงกันเอาเลย
ขอ
เอาประตู
ของเพิ่นยังก้อนหนึ่งอันนั้นได้สาวเอาเลย
ย่าเรามันใช่บ่เบิดมาแล้วเป็นของมัน
เอาหายเนาะ เอาหายอยู่
ไป
กาแฟก็จบหักเลยเนาะ เอาไปเนาะ
ต้องหาว่าเอาโต๊ะ18ออน
ไม่ใช่
18ออนแล้วจ้ะ
เออตัวนี้นะ
โอ้ใหญ่โพดไหมเอ้ยเฮาว่ะ
ก็ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเอาเฮ้ยไปเปลี่ยนเอามัน
น้อยกว่านี้มีอยู่ ประมาณนี้นะ
นี่
เออเอาน้อย
เออไปเปลี่ยนเอาเมื่อเลยนี่นะ
เปลี่ยนเอาใหม่
เออไปซ้ำครึ่งหนึ่งอะดิเฮ้ยไปเขาเจ้าใส่นะ
ป้านางแบบมาสิไปใส่เนาะ
เตรียมไปพี่น้องเลย
คือ
ถอกสิบปั่นแล้ววะ
หักแดดเลยพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วมันแดดนะเฮ้ย ไอ้กับพวกนี้โต๊ะ คือสิบโต๊ะเลยนะฝนนี่เนาะนี่เขาเด้
อยู่คู่กับมาเลยพี่น้องเอ้ย
จริง
หิวข้าวอ่ะ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบบ่มีได้เถ่าเอ้ย
งานแล้วยังมีเลย
หายิวนะ
เฮ็ดร้านหนา
บ่เห็น
เฮ็ดร้านหนาเนาะ
บ่มีหรอก
เคยเขาเปียกเคยเขาเปียกแล้ว บ่ถือสเปค ไปกินข้าวอยู่บ้าน
นั่งนั่ง จะท้องปั้นอยู่
บ้านอยู่ได้ไหนนะ
เป็นไงเมื่อคืนนี่
หัวใจสิวาย
เมื่อยเยอะ
ก็บ่เมื่อยค่ะมันยากหลายกลัว
และได้ผัวถูกนี่แหละ ได้ผัวจนนี่แหละ เจ้าก็ต้องทนลำบาก ได้ผัวถูกผัวยาก
เป็นไงกันรวยนะ
คือสิฟ้าข่อยแล้วเนาะวันนี้เนาะ คือสิเลือกเยอะ เพราะ
ฮะ
คือสิเลือกเยอะวันนี้ อ่ะคือว่าบ่
มันจะแพงหลายกว่าเก่า
บ่ บ่อีหลี
บ่ยังว่า โอ้ จะถาม
ยันว่าเนาะ
แต่ป้าขอไฟเสียขอไฟเสีย
อ้าว ก็มีแล้วนะอึดนะวะ
ก็สิว่า โอ้ยอุ้ยผู้เอาเหรอเขาสิ
คนยังพาเด็กไปสิกินข้าวอยู่
บ่มันเอารถเขาห่มซื่อ
ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่กว่ามาบุญเถอะก่อนเลยเนาะ
ออกไปอันนั้นเลยคงวะ ไปเปลี่ยนเอาจอกก่อน
ไปสร้างแล้วนะก่อนแม่
อันน้ำแข็งนั่นเอามา 50 โล เอา 40
เอา
เอา 40
50ก็ได้นะ
50 50 พัน
เออโลละพัน
เราไปเห็นแล้วไรเงินเลยปะ ไปจ่ายเงินเราเลย เอาเลยบัดนี้อันบอกเราไปส่งจักโมงแม่บัดนี้
บอกเราไปส่งยังโมงแม่
ไปส่งไปจะบ้า ว่าบ่มีโหลดบ่ว่าได้ไรได้ยินแต่ว่า อันนั้นละตายออกไปเคลียร์กันไปว่า
อันนั้น จะมีเบอร์โทรเราอยู่ตัว โอ้ย
ถามมาเบิ่ง
ไปเอาของมาเพิ่ม เอาของมาเพิ่มพี่น้องนะ อ่ะบินตัวจริงเนาะ บินตัวจริงพี่น้อง เงินกีบมา400,000เงินบาทนะ100กว่าเนาะ ก็ประมาณ สี่เป็น500,000เนาะตอนนี้ เงินก็ยังเหลืออยู่พี่น้องก็ยังบ่หลายยังประมาณ200,000เพราะว่า
ขายคาร์โบพ่อก็ได้แล้วไปเอาอีก
เออบ่พอยังสิแลมอีกแต่น้ำมันเอาเท่าละใส่ครับพี่น้อง น้ำมันรถเฮาบ่เท่าละใส่
มัน
เออ
อีโก้พ่อยาวก็ท่านใส่
เออ
อ่ะ
น้ำมันรถส่วนตัวอีกเดซิเลนไปนี่ก็ยังว่าเราไปใส่
นี่ ลืมไปขายน้ำมันแล้วนี่
<laughs>
9,000
เออว่าเราจะไปหาเราก็ได้บัดเมื่อ
เมื่อจะไม่ไปหาเรา
นี่สิแม่ ไป แม่สวยได้อมื้อนี้
กราบสบายดีพี่น้อง เออปิ้งไก่มา
สิปิ้งไก่ซองกับปิ้งหมูสาม พอได้มาตื่มกันเฮาอะ
อาบน้ำแล้ว
สาวนากับซบแดงเปิ้นเวินอยู่
โอเค
ฮะ ไผ ไผเฮ้ย
หล่อแท้วะ
ตัวน่ะบ่าวซิงไปเอาน้ำก้อนจะให้เราไปส่งเลย เป็นได้เศร้าเมื่อยแล้วบ่ <laughs> จึงให้เราไปส่งอันนี้เลยนี่บอกแล้วนี่ ส่งจอก พ่อนะพ่ออยู่บ่เฮ้ย
พ่ออยู่
สองอันบ่เออพ่ออยู่
สิเปลี่ยนเอามันใหม่ เอาตัวสั่นกว่านี้ ออก
ท่อนำกะย่ามันแหละ ท่อนำบ่เปลี่ยนกะย่า
บ่เปลี่ยน
อำเภอราคาเดียวกันนั่นแหละ ท่อน่ะลื่นกันบ่ฮอด 1,000 กีบดอก
เออ เออ
กินข้าวละ ซื้อปิ้งไก่มากับปิ้งหมู
ฮะ เออ ไปกินข้าวมา
กินข้าวพี่น้อง
เฮาปั่นกินแต่เช้าไปเลย
ต้มกบพี่น้องเอ้ย ต้มเขียดบ่หรือต้มกบ
เขียดไม่ไข่
อีนางชวน
มีไข่อีก ปิ้งไก่ ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย
อะไร อีนางเสร็จมายังนี่ ให้จ่ายของอีก
ท้องพี่น้องเอ้ย บ่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดโฮงทานนี่แหละพี่น้อง ใบฎีกาข่าวบุญยกยอดช่อฟ้าพี่น้อง ที่บ้านศรีสว่างใต้ เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ในมื้อวันเสาร์ที่ 7 เดือน 5 2022 ท่านเบาไก่พร้อมด้วยครอบครัวพี่น้อง บ้านนาโมง ไซภูทอง สะหวันนะเขตพี่น้อง ส่วนนั้น ใบเซียงซีก็มีพี่น้อง แต่บ่าวไก่เพิ่นเอาไปอ่านเลย ถืกกันที่ 13 พี่น้องเอ้ย ดีพี่น้อง ให้อันปู่ขับรถไปถ่าพี่น้องเอ้ย บ่าวสิงห์หากะมา กำลังสิพากันออกไปพี่น้อง ไปเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเมิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีบ่าวไก่ สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อ